สวัสดีค่ะพบกับแม่บ้านฟินแลนด์แดนฟินฟินแฟนเพจค่ะ วันนี้มีเคล็ดลับนะคะมาบอกแล้วก็มา แชร์ประสบการณ์ให้กับทุกคนดูนะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูว่าตรงนี้นะคะ การดูแลรักษาใบหน้าเนี่ยสำคัญเมื่อก่อนนะคะน้ำแข็งกัดตรงนี้เป็นฝ้าขึ้นเยอะเลยทุกคนเคล็ดลับของแก้ววันนี้นะคะนี่เองค่ะทำเองง่ายๆทุกคนดู นี่เป็นน้ำแข็งนะคะเคล็ดลับนี้นะคะก็สามารถนะคะทำให้ฝ้ากระลดลงได้แล้วก็หน้าใสขึ้นด้วยทุกคนด้วยการนะคะทุกเช้า ก่อนนอนนะคะแล้วก็ตอนตอนเย็นนะคะจะล่วงนำมาถูนะคะหน้านะคะ สังเกตได้ว่าเวลาถูนะคะถูเสร็จนะทุกคน หน้าเราจะอมชมพูนะคะหน้าแดงอมชมพู ก็ใช้ครีมธรรมดานะคะช่วยบำรุงด้วยแต่ว่าเคล็ดลับของเรานะคะเราสามารถเอาน้ำเปล่านะคะไปแช่ช่องแข็งแล้วก็ถูอย่างนี้นะคะทุกเช้าทุกเย็นนะทุกคนแล้วตรงนี้นะคะเมื่อก่อนเป็นฝ้าหนามากตอนนี้ก็เริ่มจางลงแล้วทุกคน อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่เราไม่ต้องเสียเงินเสียทองมากมายเลยนะทุกคน ตอนนี้ก็แม่บ้านฟินแลนด์ก็จะเหยียบสี่สิบอยู่แล้วนะ อีกสองเดือนก็จะสี่สิบแล้วทุกคน อีกเดือนหนึ่งไม่ใช่สองเดือนพูดผิดนะคะตอนนี้ก็เช็ดให้หมดก้อนเลยก็ได้นะคะทุกคนจะสังเกตเห็นว่าแก้มจะแดงๆหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเหมือนกระชับทำให้เราหน้าเด็กลงด้วยนะคะกระชับผิวคุณสมบัติของน้ำแข็งเขาก็จะช่วยกระชับรูปขุมขนนะคะ ก็เป็นเคล็ดไม่ลับเว้ยแหม เอ่อเป็นเคล็ดไม่ลับนะคะที่มาบอกมาแชร์กันเนาะ ถ้าใครอยากลองทำก็ลองได้นะทุกคนเห็นผลยังไงก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ อืมถ้าใครอยากหน้าเด็กหน้าใสก็ลองทำดูนะทุกคนไม่ยากนะจ๊ะวันนี้ต้อง ไปก่อนแล้ว นะคะเสร็จแล้วก็เช็ดหน้าแล้วก็บำรุงครีมอะไรลงได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบคลิปนะคะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ